น้องรอน AF นะคะ หลังจากที่ เรียกว่าไงออกมาใช้ชีวิตนะฮะเป็นดาราอย่างเต็มรูปแบบ
ครับ เอ้า แล้ว
ก็เราก็อยากรู้ว่านอกจากการร้องเพลงของเขาแล้วหลังๆก็ไม่เห็นที่เขาร้องเพลงเลย
เออ นี่เขามีข่าวกัจจังเหอะ
ก็ใช่เงินข่าวว่าจีบกับกัจจังไง
แกตังโสดด้วยนะ
ก็ใช่ไง
ขายขนมจีบเลยไหมล่ะ
ยังไงวะเนี่ยฮะ
ซาลาเปานะ
ไปฟังรอนหน่อยสิ
คือผมมองว่าเป็นน้องครับเป็นน้องคนหนึ่งที่ผมก็คือเราก็สนิทด้วยถามว่าสนิทไม่สนิทครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราทำงานด้วยกันมาจากระเบิดเที่ยงแถวตรงครับ
อืม
ใช่แต่ว่าพอมันเป็นผมว่าเป็นเรื่องของที่พอน้องเขามีเรื่องราวส่วนตัวของน้องเกิดขึ้นนะครับแล้วบังเอิญว่าเราทำงานกับน้องอยู่
ค่ะ
อืม
ทุกคนก็เลยจะพุ่งมาที่เรานะ
อืมเราได้ติดตามเรื่องข่าวๆของน้องเขาใช่ไหมคะว่าเขาอกหักเขาเลิก
ก็ ผมทราบข่าวครับจากแบบว่าเห็นที่ตามข่าวนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
แต่เวลาพอเป็นเรื่องส่วนตัวผมจะไม่ค่อยถามไม่ค่อยคุยแล้วครับเพราะว่าผมก็คือเราก็ไม่ได้สนิทกับน้องเขาขนาดที่จะบางทีเรื่องส่วนตัวไงผมเป็นคนค่อนข้างจะขี้เกรงใจครับ
แสดงว่าน้องเขาไม่ได้เคยมาปรึกษาเรา
ใช่ไม่ครับส่วนใหญ่จะเจอผมก็จะผมคือเหมือนเราน้องก็จะรู้แหละว่าหลายคนจะรู้ข่าวเรื่องน้องเงี้ยผมก็จะแบบว่าเหมือนแบบว่าจะเป็นแบบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยตามภาษาเวลาเจอครับ
เอาเรื่องสัญญาบ้างเห็นบอกว่าจะหมดสัญญาแล้วจะต่อหรือไม่ต่อครับตรงนี้
ครับ สัญญาเหมือนตอนนี้ผม เหมือนผู้ใหญ่ก็กำลังจะเรียกเข้าไปคุยแล้วครับผมเองยังไม่ได้คุยเพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมทำงานทุกวันเลยครับ
ครับ
แล้วก็ มัน ผมก็ยังไม่ได้ทำการบ้านนะครับผมว่าจะยังไงต่อไปเพราะว่าเรื่องลู่ทางในอนาคตอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ตรงนี้เรียบร้อยก่อนดีกว่ายังไม่รู้ว่ายังไง
แนวโน้มคิดว่าจะเป็นยังไงจะต่อหรือไม่ต่อคะแนว
อืม
โหยังไม่รู้จริงๆเลยครับ
อืม
แสดงว่าเราชั่งใจหนักพอสมควรนะเพราะตอนนี้เราเหมือนขอเวลาคิดอยู่ตรงนี้
เพราะว่า คือผมมองคือที่ผมชั่งใจเนี่ยไม่ใช่หมายความว่า เราคิดว่าเราจะไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าไงแต่คือผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่หรือว่าตัวเรามันออกมาให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรก่อนมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
อืม
อัปเดต